สมมุติว่าถ้านางอากาศตะไลมีตัวตนจริงๆ แล้วมาเดินพารากอน มาเดินสยาม มาเดินเซ็นทรัลเวิลด์ในปี 2023 นี้ เขาสามารถแต่งตัวแบบไหนได้ ตัวละครตัวนี้นะคะได้แสดงออกให้เห็นถึงความหลากหลายทางเพศนะคะ มันบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีปรากฏมาตั้งแต่ในสมัยอดีตแล้ว สวัสดีค่ะ ครูโบย่านะคะ อิสราเสือพิทักษ์ค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณครูสอนนาฏศิลป์อยู่ที่โรงเรียนวัดคูสนามจันทร์ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนแล้วก็ให้สังคมไทย แล้วก็ให้ทั่วโลกได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายมาตั้งแต่อดีตกาลอยู่แล้ว